จ้องมองรูปถ่ายที่เราคู่กัน ยังคงพร่ำเพ้อและมาคิดถึงเรื่องเก่าเหล่านั้น สองเรายังผูกพัน รักไม่เคยห่างหายแม้มีเพียงอุ่นไอ จะเก็บเอาไว้ให้เรากอดกัน งดงาม เฝ้ารำร้องวอนเมฆฟ้าให้มาเห็นใจ เจ็บปวดวนเวียนภายในอยากให้เธอกลับมาได้ไหมสัมผัสเธออีกครั้ง หัวใจฉันร้องเรียกจูบนั้นไม่อาจลบเลือน กลิ่นน้ำหอมกระซิบผัดพลิ้วเรื่องราวตราตรึง ฝากหมู่นกคอยบินพบพินให้เธอได้ยิน รำพันดนตรีบรรเลงกลั่นบทเพลงออกมาจากฝันเธออยู่ในนั้นนี่แหละรสชาติความรักไม่อาจคาดเดา ดังพายุหมุนเวียนเปลี่ยนพันไม่ซ้ำวันคืน อยู่ข้างบนนั้นไม่เคยบิดเบือน เธอผู้เลอชมเทียบชั้นดาวเดือนสายน้ำพึ่งอยู่เคียงข้างแสงพระจันทร์ สาดส่องหิ่งห้อยงดงามหยดย้อยเธอคือนางฟ้า ที่เฝ้าตามหา เธอคือนางฟ้า เธอคือนางฟ้า ที่เฝ้าตามหา เธอคือนางฟ้า โอ้นางฟ้า นางฟ้า ที่เฝ้าครวญหา นางฟ้า เธอคือนางฟ้า ที่เฝ้าตามหา เธอคือนางฟ้า
คุณผู้ชมครับ POP Issue วันนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ฟังกันไปคือเพลงเธอคือนางฟ้านะครับผมกับหนึ่งผลงานใหม่จากวงนี้เลยครับ InDeedweNeed เป็นวงที่จะโดดเด่นขนาดไหน แต่ผมบอกเลยว่าแนวเพลงเขาไม่เหมือนใครครับ เพราะเขาคือแจ๊สร็อกนั่นเองจะเป็นยังไงไปพูดคุยเขากันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทั้งสี่ท่านครับ
ครับขอต้อนรับนะฮะวง InDeedweNeed อืม
อืม นะฮะก็เพลงเมื่อสักครู่นี้ก็น่าสนใจเป็นเป็นกลิ่นอายแนวดนตรีอีกรูปแบบหนึ่ง
อ่า
นะฮะที่พวกเราไม่เคยได้ยินกันนะ
หาฟังยากแจ๊สนะฮะแจ๊สก็แจ๊สไปร็อกก็ร็อกไปทีนี้นะฮะวงพี่เนี่ยดันดึงเอาทั้งแจ๊สกับร็อกมารวมกัน
เนอะ อืม ครับเออ อ่าอ่ะใช่แล้วเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนดีกว่านะฮะรู้จักกันนิดนึงใครเป็นใครอย่างไรหน้าที่อะไรกันบ้างนะครับ
ลงตัว ได้ครับ เริ่มต้นที่ใครก่อนนี่เลยครับ
ผมชื่อปาล์มเล่นกลองชุดครับ
ปาล์มมือกลอง
อ๋อมือกลอง
ครับผม
นะฮะ
ผมอัดเล่นเบสครับ
พี่อัดมือเบสครับ
อ๋อมือเบสครับครับ
อ่าบัดดี้ครับกีตาร์
พี่บัดดี้กีตาร์
บัดดี้กีตาร์ฮะและ
ครับชื่อเชียร์ครับนักร้องนำครับ
เชียร์ร้องนำอืมนะฮะ
เชียร์ร้องนำ นี่เลยครับ
ก็เรียกว่าเป็นเรียกว่าคนไม่เยอะ
อ่า
น้องวีแต่มารวมกันได้อย่างนี้อืม
ครับผม และก็เป็นโฉมหน้านะของสี่หนุ่มจาก InDeedweNeed ด้วย
ใช่แล้วนะครับ
ซึ่งงานนี้มันเป็นเป็นโปรเจกต์อะไรยังไงหรือเปล่าครับสำหรับเอ่อของค่ายนี้เนี่ยครับ
ก็
ค่าย Jazz Happen เนอะ
ใช่ครับ
ครับผมเป็นโปรเจกต์อะไรยังไงหรือเปล่าครับ
เป็นโปรเจกต์ ก็คือ
อืม
ก็เป็นทำอัลบั้มของตัวเอง
ทำอัลบั้มร่วมกันนะกับวง
ใช่ใช่ใช่
อืม
InDeedweNeed
อืมอืมอืม
ซิงเกิลนี้ไม่ใช่ซิงเกิลแรกด้วยเป็นซิงเกิลที่
ครับ
ใช่ครับ
สามแล้ว
ครับผม
เออเป็นยังไงบ้างสำหรับซิงเกิลนี้ก่อนเธอคือนางฟ้าฮะ
ก็
แรงบันดาลใจได้มายังไงบ้างพี่อัด
ก็ เราก็เพ้อเจ้อไปเรื่อยเหมือนเหมือนเหมือนวัยรุ่นทั่วไปเลยครับคือมันหมายถึงเรื่องเรื่องความรักอะไรเงี้ยครับ
เอาอย่างนั้นเลย
เออเออเออ
เรื่องความรักก็ความรักครั้ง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 ก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
แต่ชื่อมันเนี่ยชื่อเพลงเนี่ยมันดูแบบว่า
เออ
positive มากเลยนะแบบเธอคือนางฟ้าดูเคลิ้มๆอะไรอย่างเงี้ย
เธอคือนางฟ้าอย่างเงี้ยอืม
แต่เราเราเราจากกันด้วยดีไงครับ
อ๋อ จากกันด้วยดีอะไรอย่างงี้นะฮะ
แล้วก็แบบ แล้วก็มันยังนึกถึงอยู่อะไรเงี้ย
เราเป็นคนบนดินเธอเป็นคนนางฟ้าอย่างเงี้ยเหรอพี่
<chuckles>
ก็ประมาณนั้นครับ
อันนี้เป็นมิวสิกวิดีโอเหรอฮะ
ใช่แล้วครับผม
เล่นเองไหมครับ
อ๋อ
อ่านี่เป็นบัตลูบัดดี้
ครับ
แต่จริงๆเป็นเรื่องผมแต่ว่า แต่ว่าให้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 บัดดี้
อ๋อพี่อัดเดี๋ยวนะ อ๋อ based on true story ครับ
เล่น ใช่ครับ
อ๋อเป็นเรื่องจริงของพี่อาจ
เป็นเรื่องจริงเลยมิน่าละเขินเล่าไปเขินไปอย่างงี้
เออ แล้วเขาจะดูอยู่ไหมพี่อาจ
นะฮะ
ไม่แน่ใจ
เออ
เออนะถ้าเขาได้ดูเขาอาจจะดีขึ้น <chuckles> นะฮะ
เออเขาอาจจะยอมลงมาจากฟ้าก็ได้อะไรอย่างงี้นะฮะ
อืมนะฮะก็เรียกว่าแต่งกันเองแล้วก็ทำดนตรีกันเองด้วยถูกไหมฮะอ๋อ
ครับ
เริ่มต้นยังไงดีกว่าว่ามาเริ่มต้นเป็น InDeedweNeed กันได้ยังไงบ้างครับ
เออ ครับ อืม
เริ่มต้นคือ เราเรียนกันที่ที่เดียวกันครับที่
อืม
มหาวิทยาลัยศิลปากรคณะ
ครับผม
อืม
ดุริยางคศาสตร์
ครับ
อ๋อโห
สาขาแล้วก็สาขาดนตรีแจ๊ส
ตรงเลยนี่นะฮะเออ
กัน ครับแล้วก็ ผมก็อยาก จริงๆผมเขียนเพลงไว้ ประมาณสองสามเพลงอะไรเงี้ยก็อยากจะทำให้มันเป็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแบบ
ครับ อืม
ทำเป็นแผ่นซีดี
อืมอืม
ก็อยากจะมีผลงานของตัวเองอะไรเงี้ยก็เลย
อ่า
เห็นน้องๆใช่แล้วก็
มีความสามารถอะเนาะคนละ
อันนี้คือ
ผมก็
คนละ
พี่อัดแก่
ไปชวน
แนว
สุดเลยครับ
ใช่ครับ
<laughs> ยังไงต่อเห็นน้องๆปุ๊บ
เออเออ
แล้วก็ผมชวนชวนบัดดี้
ชวนบัดดี้
บัดดี้
ก่อนคือคือ
ก่อน
อ่าฮะ
จริงๆโปรเจกต์นี้ก็ สองคนครับคือ
อ่าฮะ
ก็ให้ให้เพราะเห็นน้องมันก็เก่งมากอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วก็ เป็นคนเอาการเอางานทำงานแบบดีไม่ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
เหมือนฟังเขาเล่ามาอีกทีนะ
เอาแล้วเอาอย่างนั้น
<laughs> ในในตอนแรกในตอนแรกครับ
เล่ามา ไอ้ดูจากรูปสนิทกันนะครับพี่อัดกับพี่บัดดี้
เออ
เนอะ
ก็ บรรดาน้องๆพี่ๆน้องๆก็
อ่าฮะ
ชื่นชมบัดดี้มาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่
อืม
อืม
ว่า
หน้าตาก็หล่อด้วยฝีมือ
า
ใช่
ครับ
ก็ดีนะฮะไม่ขี้เกียจด้วย
ใช่ แล้วก็เขาเขาเคยชนะ รางวัลแจ๊สกีตาร์ในงานที่ใหญ่ที่สุดของประเทศครับ
อืม
อือ
เฮ้ย
ประมาณสองปีที่แล้วปะ
หือ สองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้ว
เป็นกีตาร์แจ๊สเหรอ
ที่ที่จัดที่มหิดลครับ
แต่เป็นครับ
อ๋อ
อ๋อมีการมีการันตีรางวัล
ก็ชนะเลิศมา
เออเออเออก็เลย
ก็เลย
เออ
ก็เลยก็ได้ลวงมาลวงมาคนหนึ่งละเออ
เฮ้ยเก่งเว้ยอะไร
เออได้มาหนึ่งแล้ว
เออ
ใช่ครับ
ที่อย่างนี้ปุ๊บ
แล้วก็ จริงๆทำงานกันสองคนครับเพราะว่า
ครับผม
จะได้ทำงานง่ายอะไรเงี้ยจะได้แบบ
อืมอืมอืม
คุยกันเข้าใจอืม
มีปัญหาอะไรอะไรก็
ครับ
อืมอืม
แค่กิ้งเดียวเลยอะไร
ครับผม
เอาแล้วนักร้องกับกลองนะฮะ
ก็คืออัลบั้มนี้ครับมันมีเจ็ดเพลงเจ็ดเพลง
ครับ อืม
มีนักร้องสี่คน
อ๋อ
อื ม
แล้วก็มือกลองมือกลองที่อัดเนี่ยมีสองคน
สองคน
ครับก็เป็นส่วนใหญ่เป็นคนในร้านคนคนที่เรารู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อ๋อที่ Just Happen
อืม
ก็เราเราก็มาเลือกกันว่าเอ้ยเพลงนี้มันน่าจะเป็นเสียงเสียงน้องเชียร์ว่ะอะไรเงี้ย
อ๋อ
เพลงเพลงนี้มันน่าจะเป็นเสียงอีกคนนึง
อ๋อ
เออเออเออ
อืม
เฮ้ยเพลงนี้
เออ
คนนี้ไม่เข้าว่ะอะไรเงี้ยแบบมันก็ก็ก็เลยในแต่ละเพลงก็มันก็จะ
เออเออ
เหมาะสม ความเหมาะสมมันก็
เห็นด้วยนะ
อ๋อก็คือเราเลือกให้มันเหมาะสมอย่างนี้นะใช่ไหม
เออ
ใช่
ฮะ
คือเหมือนคนฟังเนี่ยก็จะได้ฟังอะไรที่มันหลากหลายแล้วก็เหมาะสมมากขึ้นด้วย
อืม เออ ใช่ใช่ใช่เออก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับว่าอะ
เนอะ เพราะจริง เราไปติดอยู่กับภาพลักษณ์เดิมๆว่าวงเนี้ยจะมีแค่เนี้ยมีจำนวนอยู่แค่เนี้ย
อืม
ตอนแรกก็กลัวอยู่เหมือนกันครับว่าว่าว่า
ไม่มีเปลี่ยนหน้าอะไรอย่างนี้หรอก อืม
ว่าคนติดอะไรเงี้ย
คนจะว่ายังไงเลยใช่ไหมฮะเออ
อืมนะฮะมาพูดถึงดนตรีแจ๊สกันดีกว่านะฮะว่าเอ่อตรงนี้เองเนี่ยบัดดี้เองก็มีเป็นรางวัลการันตีมาด้วยชื่น
ครับผม
ครับ
ชอบดนตรีแจ๊สนานหรือยังฮะหรือว่าเสน่ห์ของดนตรีแจ๊สมันเป็นยังไง
อืม
อ่าจริงๆชื่นชอบมา ตั้งแต่เริ่มเรียนครับตั้งแต่ตั้งแต่เข้ามาเรียนที่ศิลปากรเหมือนก็เริ่มซึมซับขึ้นไปเรื่อยๆครับก็
อ่าฮะ อืม อืมอืมอืม
คือเสน่ห์เสน่ห์มันอยู่ที่ เวลา เวลาด้นสดอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออ๋อมันมีสดด้วยเหรอ
ฮะ ครับเวลา improvise เวลาโซโล่อะไรแบบ
Improvise มาเนี้ยเหรอฮะ
อ๋อ
นี้ครับ มันคือแบบว่า
อืม
เอ่อได้แสดงความคิดของตัวเองออกมาตอนโซโล่
อืม อืม
ครับแต่ละคนก็จะไม่มีไม่มีไม่มีทางเหมือนกันเลยตอนเวลาโซโล่เวลา improvise
ครับผม
อะไรครับ
อ๋อนะครับ
แล้วอย่างวงแจ๊สเงี้ยฮะ
นี่เป็นเสน่ห์
เออ
มีวงที่เป็นไอดอลของเราเลยไหมพี่
ครับ อืม
ศิลปินคนไหนที่แบบว่าเป็นไอดอลของเราสำหรับสายแจ๊สแบบนี้มีไหมฮะ
เอ่อ มีครับมีจริงๆมีหลายคนครับ
ครับผมยกตัวอย่างเลยพี่เผื่อแบบจะคุ้นหูคนคุณผู้ชมอะไรอย่างงี้บ้าง
ครับก็คือผมชอบ
เออ
ครับ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เอ่อถ้าเป็นเอ่อเก่าๆที่
ครับ
ที่มือกีตาร์แจ๊ส
อ่าฮะ
ชอบกันก็ เอ่ออาจจะเป็นเวสมอนโกเมรี
อ่า
โจพาสหรือว่า
ฮะ
อาจจะเป็นจอร์จเบนสันอะไรประมาณนี้ครับที่ที่
อ่า
เออ
คนเขาชอบกัน
คุณผู้ชมอาจจะคุ้นๆแล้วแต่
เก่าๆ
ครับ
ผมเนี่ยไม่คุณ
ครับ
ไม่ใช่ทางไม่ใช่ทาง
ครับ
<laughs> เออแต่อ๋อว่ะอ๋อ
อันก็จะ
เอออ๋อไว้ก่อนอ๋อไว้ก่อน
เออเออนะฮะเพราะว่าจริงๆในสายดนตรีแจ๊สเนี่ยเขาก็จะมีศิลปินมีเอ่อไอดอลที่ชื่นชอบอยู่แล้วแหละนะครับในในแต่ละของสายเพลงแนวเพลงกันไปอะไรอย่าง
นะฮะ ครับผม
ครับ
นี้เมื่อทั้งสี่คนมารวมตัวกันนะฮะแล้วก็มีมิวสิกวิดีโอมีอะไรต่างๆขึ้นมา
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็มันจะมีมิวสิกวิดีโอที่ถ่ายกันไปแล้วใช่ไหมสามเพลงก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะอืมเป็นยังไงบ้างพูดถึงตรงนี้นิดนึง
ก็ เป็นแบบง่ายๆครับเป็นกึ่งกึ่งจะลิริกวิดีโออะไรเงี้ยครับเพราะเพราะว่างบเราน้อย
อ๋อ
ครับผม
เออเออเออ
เออ
<laughs> แล้วก็เราเราก็คิดกันเองถ่ายกันเองเนี่ยผมกับบัดดี้ก็ไปแบบ จริงใช้ทีมงานมีอยู่สามคนอะไรเงี้ยแบบไปถ่ายกันเอง
อ๋อก็ทำกันเองอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่แล้วก็ เลี้ยงเครื่องดื่มช่างภาพอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเป็นค่าตอบแทน
เออเป็นค่า
ใช่ใช่
ซิงเกิลแรกมีชื่อว่าอะไรครับพี่อัด
ตอบแทนอะไรอย่างนี้
เออในฝันครับ
ในฝัน
ในฝันอ๋อนะฮะ
นะฮะ เรื่องราวเป็นยังไง
เรื่องราวนี้ต้องผมเอ่อบัดดี้แต่ง
คร่าวๆของพี่บันดี้อะฮะเป็นเรื่องของ
ครับ
based on true story ป่ะพี่
ครับ
อ๋อ
ครับใช่แล้ว
อันนี้คือในฝันใช่ไหมฮะอันนี้ที่เราดูอยู่
ใช่ใช่ครับ
อ๋อเรื่องราวเป็นยังไงครับพี่บันดี้
เออ
เรื่องราวคือตอนนั้นผมนึกนึกมาได้เพราะว่าตอนนั้นผม ผมนอนแล้วผมฝันดีมาก
อ่าฮะ
ตอนกลางคืน
เออ
ครับ
ฝันถึงแบบว่า ความรักเก่า
ครับ
อะไรแบบนี้ครับก็คือประมาณว่าประมาณว่า
อื ม
แล้วอยู่ดีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
เออเออเออ
ครับ
แล้วก็เสียใจ
เพราะว่าเอาไปแค่
เพราะมันเป็น
เพราะ
ความฝัน
แค่ความฝัน
มันเป็นความใช่
โอ้
ประมาณนี้ครับ ครับ
เออ
ก็คือว่า
เออ
อยากนอนต่อแล้วฝันถึงเธออีกอะไรแบบนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
เออ
แต่ว่า
ไม่ได้แล้วต้อง
มันก็มันก็เป็น
ก็
ไปทำงาน
แค่ในฝัน
ไม่ใช่
ใช่
มันแค่ในฝัน
ครับก็เลยแค่ว่าแบบว่า
อืม
ตื่นมาแล้วมันไม่มีความสุขอะไรเงี้ยเราแบบนอนแล้วเราฝันเอาดีกว่า
อืมอืม อื
ประมาณนี้ครับ
มอืมอืม
ครับผม
นะฮะ อีกหนึ่งบทเพลงน้องวีนะฮะจดหมาย
ซิงเกิลที่สองชื่อชื่อเพลงนี้น่ากลัวมาก
เออ
มีอะไรหรือเปล่ากับซิงเกิลนี้จดหมายถึงมาร
ครับ
มันเป็นยังไงครับพี่หัด
เออ
เอ่อ ต้องลองดูเนื้อเพลงครับเดี๋ยวผมผมผมเสริมนิดนึงคือ
อ่าฮะ ได้
อ่าฮะ
ที่ที่
ครับผม
วิดีโอของ Indeed เนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็น จะเป็นแบบ เรื่องราวไม่ค่อยเยอะแล้วก็จะจะไปจะไปเน้นให้เน้นดู
อืม
อ่าเขาเรียกว่าไงเนื้อร้อง
อ๋
อ๋อให้ไปโฟกัส
เพราะ
อ
ที่เนื้อหามากกว่า
ใช่ครับอยากอยากอยากให้ อยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยไปโฟกัสที่เนื้อร้องด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะ
อืมอืม
มันจะมีแบบ ความงามในนั้นอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อไปความงามของภาษา
อ๋อ
ใช่ใช่
ด้วยแหละนะฮะ
เราเราเราพยายามเราพยายามพยายามจะทำครับเราซึ่งเราเราก็ยังยังไม่เก่งมากอะไรเงี้ย
เออ เออ ครับ
เราเราพยายามจะทำให้ ให้มีความงามทางภาษาด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมนะฮะเพราะฉะนั้นก็สามารถติดตามได้นะฮะตอน
อ่า
ครับ
นี้ก็มิวสิกวิดีโอก็ออกไปแล้วอะไรไปแล้วนะฮะนักร้องนิดนึงดีกว่านะฮะร้องเพลงแจ๊สอยู่แล้วไหมฮะหรือว่าก่อนหน้านี้เราแนวเพลงไหนอย่างไร
อ่า
ใช่ครับเอ่อก็เรียนในทางแจ๊สทางด้าน
อืม
voice jazz มาเลย ครับ
voice jazz เลย
ใช่ครับ
มัน voice jazz มันแตกต่างจาก voice อื่นยังไงบ้างอ่ะ
จริงๆไม่ต่างกับกีตาร์หรือว่าเครื่องอื่นๆนะครับก็ต้องมีการ
อ่า
improvisation หรือด้นสดด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
ได้โชว์ความคิด ที่ออกจากตอนนั้นณเวลานั้นจริง
เพราะฉะนั้นหนึ่งเพลงที่เราไปเล่นหลายที่ มันก็ไม่เหมือนกัน
ๆไม่เหมือนกันเลยครับ
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้มันเป็นเสน่ห์ตรงนี้นี่เองเนาะนอกจาก
เออ
จริงๆน้องน้องน้องเชียร์ก็เพิ่งชนะ
เครื่องดนตรีแล้ว ชนะอะไรมาฮะ
ที เจ
เอ่อ
ขายของก่อนเร็ว
ซี
ครับ Thailand Jazz Competition ปี สองพันสิบห้า ครับ
ปีนี้ครับ
เอ้ยนี่
ที่เพิ่งผ่านมา
Thailand Jazz
ล่าสุดเลยเนี่ยฮะ
เพิ่งสองอาทิตย์นี้ปะ
ปีนี้
เพิ่งเพิ่ง
เพิ่งที่ผ่านมา
ครับไม่ใช่ครับเพิ่งที่ผ่านมา
อืม
ประกวดเกี่ยวกับอะไรฮะ
เอ่อร้องเพลงแจ๊สเลยครับ
ร้องเพลงแจ๊สเลย
ประกวดการ improvisation ประกวดการด้นสด
ของประเทศไทย
ใช่ครับ
โอ้โห เฮ้ยวงนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เออการันตีไง
เออการันตีแน่นเลยนะ
นี่เหลือมือกลองอีกคนหนึ่งนะตอนนี้ยังเรียนอยู่ด้วยเป็นน้องเล็กสุด
ครับผมตอนนี้ตอนนี้กำลังโขกอยู่ฮะ
เป็นน้องเล็กสุดของวงใช่ไหมฮะ
เออ
ครับผมเป็นยังไงบ้างกับการทำงานเพราะว่าเราเล็กสุดเลยพี่ๆเขาดุอะไรยังไงไหมฮะ
ก็ไม่ไม่ดุครับก็ตอนแรกๆก็เรียนอยู่ที่คณะปกติครับแล้วทีนี้สักพักก็รุ่นพี่เขาก็เห็นฝีมือเรา
ครับผม อืม
อืมมี
ครับ
เขาก็เลย
ฝีมือ
มาชวนไปทำงานด้วยอะไรเงี้ยก็
เออ อันนี้ชนะเวทีไหนมาครับ
ไม่ได้ชนะ
<laughs> ยังยัง
ยังตีอยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่
เพิ่งยี่สิบเอ็ดเพิ่งยี่สิบเอ็ด
เก็บตัวอยู่ครับเก็บตัวอยู่
เออ
เอ
โอ้นะฮะเพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็นวงดนตรีที่มีการการันตีระดับประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกีตาร์เองนะฮะเรื่องของนักร้องนำที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลงแจ๊สอย่างเดียวเลยใช่ไหม
อ ครับ ใช่ ครับ อ่าฮะ
ใช่ครับ
วันนี้น่าสนใจมากทำไมเราไม่รู้เนี่ยเราอยากไปดูมากเลยอะ
เออ
คู่แข่งน่ากลัวไหมขออนุญาตอีกนิดนึงนะ
อ่าค่อนข้างน่ากลัวเลยครับเพราะว่าผมก็ยังเป็นแค่แบบเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ อ
ยังอยู่เพียงแค่ปีสาม
อ่าฮะ
ครับก็ไปแข่งกับรุ่นพี่ที่
เออ
ที่เป็นนักร้องอาชีพด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างงี้ก็มี
จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ ครับใช่ครับ
โอ้นะอ่ะเพราะฉะนั้นนะฮะก็สามารถติดตามกันได้นะครับนี่คืออีกหนึ่งวงดนตรีที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพการันตีอยู่แล้วนะฮะกับแนวเพลงแจ๊สร็อกนะครับตอนนี้สามารถที่จะติดตามพวกเราทั้งหมดตรงนี้ได้อย่างไรบ้างครับในช่องทางการติดตาม
อืม ครับ ครับ ดาวน์โหลดเพลงด้วยพี่
อืม
ดาวน์โหลดเพลงมีหรือยังครับพี่ออฟ <laughs> ยังไม่มี
ยังนะฮะหาดูก่อนแล้วกันดูได้
นะฮะ
ครับก็
ที่ไหนบ้าง
หรือ
ในใน YouTube แล้วก็อาจจะเข้าไป
ครับผม
follow ไป
เอาไปติดตามกันดูนะฮะ
ครับแล้วก็มีมีของค่ายของค่ายของพวกเรานะชื่อ
ครับ
อ๋อ
ชื่อค่าย Jazz Happens Everywhere ครับ
อ่า
อ๋อนะครับ
ก็ลอง search ใน Facebook ก็จะมี
Facebook
นี่ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะฮะใคร
แล้วก็
อืม
สนใจ
ในเพจของเราก็มีเพจ
ครับ
อืม
วง InDeedweNeed ก็มีครับ
นะฮะสามารถติดตามได้ที่หน้าจอนะฮะเราเข้าไปค้นกันดูนะฮะเจออย่าง
ลองลองหาดูหาไม่ยาก
ครับ
แน่นอนนะครับแล้วก็อยากให้ลองติดตามกันดูนะครับว่าแนวเพลงแจ๊สร็อกแบบนี้โดยการันตีโดยรางวัลระดับประเทศแบบนี้นะฮะจะเป็นอย่างไรจะเข้าไปอยู่ในใจคุณผู้ชมหรือไม่นั้นเนี่ยผมฝากด้วยแล้วกันกับวงนี้นะครับคุณผู้ชมครับนะฮะ
อ่า ครับ Indeed We Need ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณ Indeed We Need มาก ๆ ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงดนตรีแจ๊สที่มีรางวัลการันตีไม่ว่าจะเป็นตัวนักร้องเองนะที่เป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับหรือว่ากีตาร์เองน้องวีโอ้เก่งนะเนี่ยเดี๋ยวนี้
นั่นแหละฮะก็เป็นอ่ะ อืม ใช่ครับผม แล้วเป็นแนวเพลงที่เราไม่ได้ฟังกันได้ง่าย ๆ นะครับเพราะว่าเป็นแจ๊สร็อกครับ
นะ
เป็นการผสมผสานอะไรที่แบบแตกต่างสองขั้วมาอย่างลงตัวเลยทีเดียวครับ
แจ๊สร็อกอืม อืม
กับ Indeed We Need ครับ
ใช่แล้วนะครับครบถ้วนกันไปนะสำหรับในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเวลาก็หมดลงแล้วต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการด้วยนะครับ
กลับมาเจอเจอกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเที่ยงตรงถึงบ่ายโมงกับเรื่องราวข่าวสารบันเทิงที่เรานำมามอบให้ครับ
ใช่แล้วนะครับวันนี้ผมก็ปี้ณัฐกรณวีระวีโรจน์รวมถึงทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนจะเจอกันใหม่ในเที่ยงวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เธอคือนางฟ้าที่เฝ้าตามหาเธอคือนางฟ้าโอ้นางฟ้า นางฟ้าที่เฝ้าครวญหา